เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้เราจะพาไปหาแหล่งของกินอร่อยของกทม นั่นก็คือย่านตลาดพลูซึ่งมีของอร่อยเด็ดมากมายเลย เรามาถึงที่ตลาดพลูนะ เราก็ตรงดิ่งไปที่ริมสองข้างทางรถไฟ ซึ่งจะมีอาหารโอ้โหเยอะมากเลย แต่ที่เราตรงดิ่งไปเนี่ยเราจะไปทานเตี้ยเย็นตาโฟเจ้าเก่า ซึ่งที่เนี่ยเรานะมาสั่งเย็นตาโฟนะอร่อยมาก อร่อยมากเลยทีเดียวนะนี่ก็คือเย็นตาโฟเตี้ยเย็นตาโฟนี่ไงครับ รสชาติดูเป็นไงครับ ดูรูปแล้วอร่อยอร่อยมากๆ แล้วที่ข้างๆกันนะ ก็จะมีกล้วยทอดนะ ซึ่งเป็นกล้วยแขกเนี่ยนะร้านเจ๊ตุ๊กอร่อย แล้วมีข้าวเม่าทอดอร่อยมากเลย หลังจากที่เราทานเสร็จแล้วเราเดินไปด้านหลังอีกด้านหนึ่งนะ ไปร้านขนมหวาน ร้านนี้ขนมหวานเป็นขนมไทยที่โอ้โหมีหลากหลาย เมนูของอาหารของหวานไทยเลยละทองหยิบทองหยอดขนมชั้นขนมเหนียว ขนมต้มถั่วแปบโอ้ยเยอะแยะมากมายเลย สั่งซื้อกลับบ้านก็ได้ แล้วเราก็ไปที่ตรงข้าม กันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นร้านกุ้ยช่ายตลาดพลูลี่ป๋อเง็ก เป็นห้องแอร์เราก็สั่งกุ้ยช่ายที่ร้านนี้ แต่จริงๆมีร้านกุ้ยช่ายที่ตลาดพลูเนี่ย40 กว่าร้านด้วยกัน แต่ละร้านจะมีสูตรเด็ดๆต่างกันไป เราจะพาท่านไปที่นี่นะครับ กุ้ยช่ายตลาดสะพานหัน ที่ร้านเนี่ยเด็ดก็คือตรงมีทอดด้วยเอากุ้ยช่ายเนี่ยมาทอด แล้วก็เลยกรอบนะหนังข้างนอกเนี่ยแป้งกรอบหอมอร่อยมากเลยทีเดียวร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านอีกร้านหนึ่งของอาอึ้มนะครับ หรือป้าเนี่ยเขาขายอิ่วกล้วย อิ่วกล้วยนี่ก็มีไส้ไชเท้าไส้เผือกไส้กุ้ยช่าย แล้วก็ปั้นเป็นแบบกะหรี่ปั๊บแล้วทอดนี่ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆนะมันมีร้านอีกร้านหนึ่งก็คือกุ้ยช่ายหนุ่มผมยาว อันนี้ก็อร่อยนะคนไปคอยคิวเยอะเลยแต่เราไม่ได้ไปนะครับ แล้วเรามาต่อกันที่ร้านขนมเบื้องไทย ซึ่งมี2รสชาติคือหวานกับเค็ม ที่นี่คนต่อแถวเข้าคิว ซื้อกันเยอะมากเลยนะครับ ดูสิครับน่าทานมากๆ อร่อยมากเลยทีเดียวแหละนอกจาก ขนมหรืออาหารที่กล่าวมาแล้วนะยังมีอีกมากมายหลายอย่างเลยไปกันได้นะครับทางไปนี่ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ไป BTS ลงตลาดพลูแล้วต่อ2แถวไปนะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ก็ถึงตลาดพลูหาของกินอร่อยอร่อยได้เลย ที่ตลาดพลู